Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to spell double N. My eyes see your face.
ค่ะเราอยู่กันที่เพจแอมมี่นะคะ เราอยู่กันที่ออโต้แกลเลอรี่นะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งของปทุมธานีเลยนะคะ วันนี้เราพามาดู XLT ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ วันนี้เราพามาชมสีน้ำเงินเลยนะคะ บอกเลยว่าสีนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ภายใต้ของเอกลักษณ์ Next-Gen Ranger ของเรานะคะ และยังมาพร้อมนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีครบฟังก์ชันมาเลยนะคะสำหรับรอบนี้ สำหรับที่ลูกค้าเห็นอยู่ด้านหน้านี้มีซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ที่ทำให้เจ้า Next-Gen Ranger คันนี้หล่อมากยิ่งขึ้นก็คือเราได้ทำการเปลี่ยนแม็กขอบ 20 ค่ะ เดี๋ยวพากันไปชมเลย นี่ค่ะ เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ รายนี้เป็นรายยอดฮิตนะคะ พอใส่แล้วปึ๊บเข้ากับล้อ เข้ากับขอบ 3 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ มาในส่วนของบันไดแบบใหม่นะคะ และที่จับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟกระจกมองข้างแบบใหม่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันเลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ พุชสตาร์ทนะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูแบบใหม่ล่าสุด นะคะ เราพาไปชมกันต่อเลย ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ 10 นิ้วนะคะ และ ยังไม่พอมาพร้อมกับที่ชาร์จไวเลสนะคะ นี่ดูกันใกล้ๆเลย เราก็วางโทรศัพท์ไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำการชาร์จอัตโนมัติให้เราเลย และยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับช่องเสียบนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับขุมพลัง เกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีด 170 แรงม้านะคะ นี่นะคะ ชมกัน เดี๋ยวแอมจะพาชมมิติรถรอบคันนะคะ และที่สำคัญนะคะยังมี ที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะคะ แอบซ่อนอยู่ ไม่ต้องไปปีนล้อหรือปีนด้านหลังแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ XLT ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะคะ บอกได้เลยว่าสาวๆนะคะที่รักกระบะนะคะ ได้ขับกันแบบสะดวกสบาย การถอยหลังเนี่ยบอกเลยว่า ชัดแจ๋วนะคะ ไม่ต้องกะระยะกันเลยนะคะ เรามาดูมิติ ข้างรถนะคะ โดยรวมแล้วนะคะก็ สวยสมกับ Next-Gen Ranger นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Next-Gen Ranger ก็สามารถติดต่อแอมมี่หรือแอดไลน์มาได้นะคะ ของเราอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักทายแอมมาได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ